สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับเรื่องเล่าพเนจรพอดแคสต์นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณเดินทางย้อนเวลากลับไป ยังเหตุการณ์ที่มืดมนที่สุดของมนุษยชาติ และนี่คือโศกนาฏกรรมของเขมรแดง สิบเจ็ด เมษายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ณ กรุงพนมเปญ เมืองหลวงของประเทศกัมพูชา เต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะ ชาวเมืองโบกธงผูกผ้าพันคอสีแดง ขานรับกองทัพที่ก้าวเข้าสู่เมือง แต่หลังจากผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงต่อมาครับ เสียงแห่งความยินดีพลันกลายเป็นเสียงแห่งความสิ้นหวัง เมื่อผู้คนถูกสั่งให้ออกจากบ้าน ออกจากโรงพยาบาล ออกจากเมืองใหญ่ ที่พวกเขารัก ทั้งหมดต้องเดินเท้าเข้าสู่ชนบท ท่ามกลางความร้อนระอุ ถึง สี่สิบ องศา ไม่มีใครรู้เลยว่า นี่คือการเริ่มต้นของหายนะครั้งใหญ่ที่จะพรากชีวิตผู้คนไปนับล้าน เพื่อที่จะทำความเข้าใจนะครับ คุณผู้ฟังว่าทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น เราคงต้องย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน กลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ตอนที่กัมพูชาเพิ่งเริ่มได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส ประเทศณตอนนั้นยังอ่อนแอทางการเมืองและเศรษฐกิจ ซึ่งในยุคนั้นเราเรียกว่ายุคสงครามเย็น โลกถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วอำนาจครับ ได้แก่ฝั่งเสรีประชาธิปไตยที่นำโดยสหรัฐอเมริกา และฝั่งสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียต และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา ลัทธิคอมมิวนิสต์ก็กำลังแผ่ขยาย อย่างเวียดนามเหนือก็กำลังต่อสู้เพื่อยึดครองเวียดนามใต้ ซึ่งในขณะนั้นเวียดนามใต้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา และลาวและจีนก็ล้วนเอนเอียงไปทางลัทธิคอมมิวนิสต์ ในกัมพูชา กลุ่มนักศึกษาและปัญญาชนที่เคยไปเรียนถึงฝรั่งเศส เริ่มก่อตัวขึ้นเป็นพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา หนึ่งในนั้นคือชายหนุ่มที่มีชื่อว่าซาลอตซา ผู้ที่จะเป็นที่รู้จักกันในภายหลัง ในนามว่า พอลพต พอลพตและพรรคพวกอย่างนวลเจียน เขียวสัมพันธ์ เอ็งซารี ต่างเชื่อว่า อนาคตของกัมพูชา จะต้องปลดแอก จากจักรวรรดินิยม และสร้างสังคมขึ้นมาใหม่ที่บริสุทธิ์ครับ ท่านผู้ฟัง สังคมเกษตรกรรมที่ไร้ชนชั้น ยูโทเปีย ที่พวกเขาเชื่อว่า จะเกิดขึ้นได้ด้วยไฟแห่งการปฏิวัติ คำว่ายูโทเปียนะครับท่านผู้ฟัง มันหมายถึงสังคมในอุดมคติหรือโลกในฝัน ที่ทุกอย่างดีพร้อม สมบูรณ์แบบ ไม่มีความขัดแย้ง หรือความเหลื่อมล้ำเลย และนี่ คือความหมายของยูโทเปีย ที่เหล่าผู้นำเขมรแดง ต่างเชื่อกันว่า ตนเองจะทำได้ และในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็มาถึงครับ นายพลลอนนอนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ได้ก่อรัฐประหารเพื่อโค่นล้มเจ้าสีหนุ และตั้งสาธารณรัฐเขมร และหันไปสนับสนุนสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มตัว ทันทีที่เจ้าสีหนุถูกโค่นล้ม เขาจึงประกาศสนับสนุนเขมรแดง ชาวบ้านจำนวนมากนะครับ ที่ยังจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ไหลเข้า รวมกับฝ่าย เขมรแดง กลายเป็นว่าพรรคคอมมิวนิสต์ ที่เคยเล็กนะครับและกระจัดกระจาย ตามภูมิภาคต่างๆของกัมพูชา ได้รับพลังมหาศาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ขณะเดียวกันสหรัฐ ก็เริ่มทิ้งระเบิดในชนบทของกัมพูชา เพื่อโจมตีฐานทัพของเวียดกง แต่ระเบิดเหล่านั้นนะครับ กลับถูกทิ้งลงไปในหมู่บ้านของชาวบ้านธรรมดา บ้านเรือนถูกทำลาย ผู้คนนับพันเสียชีวิต และในความโกรธแค้น ทำให้ผู้ที่รอดชีวิตจำนวนมาก เลือกที่จะเข้าร่วมกับเขมรแดง ไฟสงครามกลางเมือง จึงลุกโชนขึ้น กองกำลังเขมรแดงจากชนบท ปะทะกับรัฐบาลลอนนอน ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา และแล้วในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็มาถึง เมื่อกองทัพเขมรแดง เคลื่อนทัพเข้าสู่กรุงพนมเปญ ประชาชนโบกธงขานรับชัยชนะ หลังสงครามกลางเมืองยาวนานหลายปี แต่ในความยินดีก็อยู่ได้ไม่นานครับ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เขมรแดงก็ประกาศให้ทุกคนอพยพออกจากเมือง โรงพยาบาลถูกสั่งให้เข็นคนไข้ออกไปบนถนน ครอบครัวต่างๆถูกบังคับให้ทิ้งบ้านที่อยู่มาหลายชั่วอายุคน ภาพขบวนประชาชนหลายแสนคนเดินเท้าออกจากกรุงพนมเปญ กลายเป็นภาพที่สะเทือนใจที่สุดในศตวรรษนั้น ตอนแรกนี้นะครับ เราได้เห็นแล้วว่าอุดมการณ์ความโกรธเกรี้ยวและความสิ้นหวัง สามารถทำให้ประชาชนทั้งชาติ ฝากความหวังไว้กับพลังที่ผิดได้อย่างไร เขมรแดงไม่ได้ขึ้นสู่อำนาจเพียงเพราะอุดมการณ์นะครับท่านผู้ฟัง แต่เพราะความสิ้นหวังของผู้คนที่ไม่เหลือและไม่มีอะไรจะเสีย และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้น ในตอนต่อไปเราจะพาคุณก้าวเข้าสู่ทุ่งสังหาร โลกที่ชีวิตมนุษย์ไร้ค่า และเสียงแห่งความเงียบจะกลายเป็นเสียงที่ก้องที่สุดในประวัติศาสตร์ และนี่คือเรื่องเล่าพเนจรพอดแคสต์ ตอนแรกของซีรีส์เขมรแดง เรื่องราวที่จะบอกเราว่าความสิ้นหวังของผู้คนอาจกลายเป็นเชื้อเพลิงของเผด็จการสุดโต่งได้อย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะประวัติศาสตร์ไม่เคยหยุดเล่า